แม่นเฮ็ดให้ดีปานใดก็ตาม ถ้าเขาบ่มัก จั่งใดก็บ่ดี
เอ้าจังไดจังหวะจังสั่นพ่อใหญ่ผานจังไดจังหวะสั่น
ฮะ มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์
แม่นบ่
เออ นี่ล่ะคนที่บ่
อืม
บ่คิดว่าสิอ่าแสดงความยินดีกับผู้อื่น
อืม
อ่า นั่นล่ะเอา
คือว่าแม่นสิเหลี่ยมภาพภาพมาคือเทวดาสันบ่มักก็คือบ่มักคือเก่าว่าซั่นเถาะ
แม่น เออคันคนได้มักแม่นเขาซัวปานใดก็ว่าเขาดีหั้นนี่
อ่ะแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
อืม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบานทามีแต่ตะโกไปหน้าโอ้ได้โกดีพี่น้อง
ค่ะ อ่ะอ่อนซ้อนความโกเล่าพี่น้อง
อืม
หลายๆคนบอกว่าพ่อใหญ่คำผานเราสิรวยอยู่
อืม
ถ้าเราบ่เป็นประสาทก่อนว่าซั่นเถาะ
แม่นบ่บ่ผมบ่ทันแล้วล่ะคัน
แม่นบ่ บ่ทันแล้วแม่นบ่
แม่นผมเป็นแล้ว
เป็นแล้วแม่นบ่เอาส่งกำลังใจกันรัวๆพี่น้องสำหรับน้องโซเฟียศิลปินดาวรุ่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์พ่อใหญ่คำผานล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นแม่พวงน้องโซเฟียได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่
<laughs> ครับ อืม
ความคิดของคนมันห้ามกันบ่ได้แต่อย่างน้อยๆเฮาก็ได้ฮู้ว่าคนบ่ชอบต่อให้เฮ็ดดีส่ำใดคนก็บ่มักอยู่ดีเพิ่นว่า
อืม
สติค่ะคิดหลายๆก่อนเว้าจะดีที่สุดถึงน้องสิบ่ดังทอไผแต่น้องก็พยายามเฮ็ดเต็มที่ต่อให้บ่มีไผเชียร์บ่มีไผดันหรือบ่มีคนสนใจน้องก็ยังสิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆเมื่อถึงมื้อนั้นวันที่น้องเฮ็ดได้หวังว่าคนเว้าคงสิเห็นก็คือถ้าน้องมื้อที่น้องประสบความสำเร็จหวังว่าคนที่เว้าคือสิอยู่อยู่จังซี่แหมพยาคำผานประมาณนี้บ่
อืม อืมคือคือสิยอมรับบ่จั่งซี้นะอา
อ่าคือสิยอมรับบ่หรือว่ายังอยู่ไหมอีหยังจังซี่นะนั่นก็คือมีคนเข้าไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะอ่าให้กับน้องโซเฟียนี่ล่ะว่าจังใดร้องเพลงเก่งแต่บ่มีเสน่ห์เวทีเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
คนเชียร์ก็เชียร์เกินคนบ่มีเสน่ห์ยังเชียร์ให้อีก
อืม
ให้น้องฝึกเก่งก็นี่ได้บ่เพิ่นว่ารุ่นน้องดังมาหลายคนแหละว่าซั่นอ่า
อืม
ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะเข้าไปตอบกลับเพิ่นคือกัน
อืม
น้องกำลังพัฒนาเจ้าของการแสดงการ entertain อ่าผู้ชมหน้าเวทีประสบการณ์เฮ็ดให้เด็กเขาเก่งขึ้นเฮาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีถ้ามีจิตเมตตาควรจะสนับสนุนให้กำลังใจเขาค่ะว่าซั่นโอ้โหถือว่าเยี่ยมเลย
แม่น อืมอ่ะสองคอมเมนต์นี่บ่งบอกอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะเป็นจังได บอกหยังพ่อใหญ่ผาน
ก็คือคอมเมนต์แรกที่ว่าร้องเพลงเก่งแต่ว่าบ่มีเสน่ห์
ค่ะ
เออ อันนี้มันเป็นคำเว้าความคิดของคนนั่นล่ะ ที่จริงแล้วก็ได้
อืม
มันก็มีสิทธิ์คิดได้
ค่ะ
อ่า คือจั่งเราวิพากษ์วิจารณ์ อ่า พูดคุยกัน
อืม
เออ แต่ว่าไม่ควรนำออกสู่สาธารณชน
อืม
เออ แฮ่งบัดทีนี้น้องก็เป็น อ่า เด็กน้อย บ่อยากให้ใช้อ่าคำเว้าแบบนี้พี่น้อง ให้กำลังใจกันคือเพิ่นว่า
ค่ะ
หรือถ้าทำไม่ได้ ให้กำลังใจเพื่อนบ่เป็น อยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆก็ดีนะ
อยู่ซื่อๆว่าซั่นเถาะ
อา แม่น
อ่ะแต่ว่าเพิ่นว่ารุ่นน้องดังมาหลายคนและเพิ่นว่า
อืม
รุ่นน้องนี่หมายถึงผู้ใดเนาะบัดนี้แอบงงนิดๆถ้าจะพูดไปแล้วสำหรับรุ่นของน้องโซเฟียเนาะ
อืม อืม สำหรับสาวน้อยบ่มีเดะ
ก็ถือว่าสำหรับสาวน้อยบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่า
ไม่มีอายุ
สุดยอดแล้วเด้สุดยอดแล้ว
ไม่มีอายุน้อยกว่านี้แล้ว
สุดยอดแล้วสำหรับน้องโซเฟีย อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้น้องมีผลงานกับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นการ
อืม
cover เพลงของแม่สุสายใหญ่ ตัวแฟนว่าจังใดพยคำผาน
ครับ อืม
ปล่อยออกมาได้สิบเดือนยอดวิวพี่น้องหนึ่งล้านแล้วนะอ่าหนึ่งล้านวิวแล้ว
อืม ครับ
แล้วสำหรับผลงานซิงเกิลของน้องสิเป็นไฮไดไอดอลอิงสิเป็นไฮไดไอดอลนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ตอนนี้คือว่าปล่อยออกมาได้เท่าไรนี่พยคำผาน
อ่าหนึ่งปี
หนึ่งปียอดวิวเท่าไรพยผาน
ยอดวิวเก้าแสนพี่น้องเก้าแสนกว่า
ยอดวิวเก้าแสนเก้าแสนกว่า
อืม ก็ถือว่าบ่น้อยเด้อ
บ่น้อย
อ่า ศิลปินบางคนก็ยังบ่ได้ขนาดนี้เออน้องพี่น้อง
ค่ะ อืม
เอาแล้วสำหรับเพลงตัวแฟนว่าจังใดอ่า ผมเข้าไปฟังหลายรอบแล้ว ผมว่าน้องร้องม่วน
ค่ะ
อ่าร้องม่วนร้องถึง เข้าถึงวันเถาะทั้งที่ อ่า น้องอายุแค่นี้ว่าไงว่ายังบ่มีดอกแฟนน่ะ แต่ว่าน้องสื่อออกมาได้ได้ตรงใจ หมายถึงว่าเขาถึงแก่นของเพลงมันเถาะ
อืม ร้องเพลงเก่งแต่ไม่มีเสน่ห์เวที
อืม อืม
คำว่าเสน่ห์นี่เนาะพยคำผานสำหรับเด็กอายุแค่สิบสองแม่นบ่ประมาณนี้เนาะสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะคืออ่าเพิ่นอาจสิมองว่าบ่มีเสน่ห์แต่ว่าหลายๆคนเห็นว่าเป็นความน่ารักเด้สำหรับเด็กอายุแค่นี้
อืมอืม อืม
ถ้าเป็นเสน่ห์มันก็สิเป็นอีกอีกอายุอีกประมาณหนึ่งแม่นบ่อ่าเป็นรุ่นเป็นสาวสิบหก
อืม
สิบเจ็ดคือจังน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่บ่
ของน้องก็มีเสน่ห์ในตัวของน้อง
อ่ามีเสน่ห์ในตัวของน้องคือความน่ารักของน้องจังซี่แหม
อืม อืม
อืม
คนเฮาก็คือว่านั่นล่ะสิให้มักคือกันเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่า อ่าบ่มัก อ่าแล้วมาเว้าให้ผู้อื่นจังซี่ผมผมคิดว่ามันบ่โอเค เอ่อถ้าบ่มักแล้วเก็บไว้
ค่ะ
อ่าในใจหรือว่าพูดคุยกันเฉพาะคนอ่านำกันข้างเคียงเจ้าก็แล้วไป แต่ว่าถ้าเอาออกสู่สาธารณชนจังซี่มันก็บ่บ่โอเคนะ เพราะว่าเจ้าสิไปอ่ามักเบิดประเทศ ยกเว้นน้องโซเฟียมันก็เป็นไปบ่ได้ เจ้าสิไปว่าหยังซี่เบิดคุคน เจ้าก็สิเป็นไปบ่ได้หรือว่าเป็นไปแล้ว เออแล้วสิโดนอีหยังกลับขึ้นมานี่ล่ะ แล้วคำซ้ำใดจังสิว่าเก่ง น้องโซเฟียผมสิเว้าให้ฟัง ตั้งแต่ใดเท่าใดน้องเจอมาสำหรับคอมเมนต์ด้านลบนี่หลายพี่น้อง อ่า เต้นเก่งร้องเก่งก็ว่าน้องแก่แดด
อืม
เออก็ว่าเกินอายุ เออพ่ออ่าน้องสิว่าจังใดล่ะ บางเทื่อบ่บ่ไอ้บ่เต้นบ่หยังคักหลายเต้นแบบธรรมดาก็ว่าน้องบ่สิว่าจั่งใดล่ะบ่ห่าวบ่หยังจังซี่
ค่ะ คือเวลาออกมาด้านหน้าเวที คือจังน้องมีการสบตากับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีอ่ะก็ว่าน้องมองหาแต่มาไล่
อืม อืม
ผู้สิจับผิดจังสี่แหม่พี่คำผาน
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับกะเขามาส่งกำลังใจกันหลายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบอกน้องบ่ดังน้องยังเด็กยังเรียนอยู่ยังบ่ได้ไปกับวงแล้วก็อายุทอกันมีไผดังไปกว่าน้องเพิ่นว่า
อืม อืม แม่น
อ้าวกะ
เนี่ยนี่ อันนี้เว้าได้ดี
ค่ะ
เออบ่ต้องไปคิดจังไร มีลูกมีเต้าเนี่ยคู่คนอยู่
อืม
อืมว่ากันว่า ลูกเฮาหรือว่าลูกเฮาที่เฮาเห็นเด็กน้อยไว้ซ้ำนี่พี่น้องบางคนยังเล่นอยู่
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ประสีภาษาอีหยังอยู่ แต่สำหรับน้องโซเฟียนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของครอบครัวน้องสามารถหาเงินไปจุนเจือครอบครัวได้ นี่ถือว่าเก่งคักแล้ว แล้วคำว่าไม่ฝึกฝน เออบ่พัฒนาก็นี่เด้ทุกมื้อนี่เด้น้องก็กำลังพัฒนาไงกำลังฝึกฝนเด้ขึ้นบนเวทีเออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ว่างน้องก็ร้องเพลงอ่าไปตลาดตะเลซอยแม่ขายของน้องก็ร้องเพลงสิเอาปานใดอีกจังซี่นะเออผมว่าเก่งแล้วเก่งครบเครื่องบ่ว่าสิเป็นอ่าการอ่าประกวดเดินแบบเดินหยังจังซี่น้องก็ผ่านมาหลากหลายเวทีเออประกวดร้องเพลงน้องก็ผ่านมาเยอะแล้ว อืม
อ่ะ
เอา
สิดังบ่ดังบ่รู้ล่ะแต่ว่าสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงเรียกว่าอ่าคนรู้จักหลายแล้วพญาคำผานแม่นบ่บ่แม่นเฉพาะ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเท่านั้นที่รู้จักน้องโซเฟียพี่น้อง
อืม
รวมถึงก่อนหน้านี้น้องไปออกรายการทางจอแก้วมาแล้วแม่นบ่
ครับ
อ่าหลายๆคนก็สิเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าคนรู้จักหลายว่าซั่นเถาะดังบ่ดังบ่รู้ล่ะแต่คนรู้จักน้องหลายอยู่สำหรับน้องโซเฟีย
ครับ บ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องรู้จักให้เกียรติกันสังคมมันจังน่าอยู่
ค่ะ อืม
คือจังเอาง่ายๆเลย เจ้าย่างไปย่างไปตลาดตะเลไปพ้อคนแล้วไปท้วงเขาว่าอุ้ยเจ้าคือผู้ร้ายแท้
อืม
เออ เจ้าคือบ่ไปศัลยกรรมซ้ำนี่บ่ต้องคิดหยังหลายดอก เชื่อบ่ว่าเขาสิเฮ็ดจังไดเออ เขาสิว่าจังไดกับเจ้าแค่นั้นมันนั่นเถาะพี่น้องนี่ คือ เออ ผู้ดีผู้ร้ายผู้หยังก็ตามแต่เออเฮาเฮาบ่มีสิทธิ์สิไปวิพากษ์วิจารณ์เพิ่นเออ
ค่ะ
มีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์เฮาเก็บไว้ในใจ
คำว่าเสน่ห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะคือจังรสชาติอาหารนี่ล่ะตำบักหุ่งบางคนมักรสเผ็ดบางคนมักรสส้มบางคนมักรสหวานมักบ่คือกันเสน่ห์หรือว่าความชื่นชอบมันเป็นสิ่งที่ว่ามันเป็น
อืม แม่น อืม อ่ารู้สึกได้เฉพาะตัว
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึกได้เฉพาะตัวเนาะพี่น้องเนาะ
เฉพาะคน อืม แม่น
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะกะส่งกำลังใจให้บ่ว่าสิเป็นแม่พ่วงรวมถึงน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนำพี่น้องนี่ล่ะความที่ว่าหัวอกของคนเป็นแม่แม่นบ่เจอคอมเมนต์แบบนี้มาว่าให้ลูกจังสิ
อืม อืม อืม
เข้าใจเพิ่นอยู่เด้เป็นหยังเพิ่นจังออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพื่อเป็นการปกป้องลูกเจ้าของนั่นแหละพี่น้อง
ครับ แอดมินน้อย
แนวใด
จบคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้ว ดีบ่ดีว่าให้เฮาอีกดี
ว่าจังใด
เออผู้เชียร์ก็เชียร์เกิน
เออเสียเกินติอ่ะ
<laughs> อืมเอา
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะเป็นพลังบวกให้กันดีกว่าว่าสันถอสำหรับคอมเมนต์
อืม
อ่าต่างๆเนาะพี่น้องเนาะจังสันบ่พยคำผาน
ครับ แม่น
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ